เอ็มให้ถุงลงอัน
โอเคครับ ใส่เลยครับ
เหรอ
ครับ โอเค
กินได้หรอ
อย่าเพิ่งกินครับ แล้วก็นี้อันนึงครับ ใส่จานนี้ครับ ใส่เลยครับ ใส่เลยครับ
เอาน้ำใส่ฉี่รถจาน
โอเค
มันก็ละลาย น้ำใส่แล้วจานก็ลงไป ทำไมไม่จับ ทีนี้น้ำละลายด้วย โอ้ตัวแม่มากินแล้วหรอ นี่จานไม่ละลายอันนี้ละลาย ละลาย มันนี่ละลาย
อันนี้ไม่ละลายเพราะว่ามันเป็นน้ำอะไรครับ เป็นน้ำมันใช่ไหม
โอเค
มันเป็นน้ำมันเลยไม่ละลายใช่ไหมครับ ส่วนจานนี้เป็นน้ำใช่ไหม
นะดูที่มันจับได้เปล่า ฮะ
จับได้ อันนี้เป็นน้ำ น้ำเป็นตัวทำละลายใช่ไหมครับ
มันละลาย ถีบแบถีบแบถีบแบมันหาย
M&M ละลายไหมครับ ครับ
มันหายไปไหน ฮะ เสร็จแล้วครับ